สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง Botsa Chanel X1 นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวของ เอ่อเป็นกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะ อย่างแรกนะครับ เอ่อเป็นกิจกรรมเข้ามาใหม่นะฮะ นะฮะ เอ่อ นี่นะฮะ ใช่ไหม นี่นะครับก็ นี่นะครับ ที่เข้ามาใหม่ก็มี skin ปืนในนี้นะครับ skin ปืน เออเขาเรียกปืนอะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะ เขาเรียกปืนอะไรพาราฟาวหรือเปล่า นะฮะเอาเสียงผิดขออภัยนะฮะเนี่ยความสวยนะครับ ความสวย ผมว่าโอเคนะฮะ แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะฮะ ค่าสถานะก็ ลั่นหนึ่งจกหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะฮะผมว่าน่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าปืนนี้ลั่นช้านะครับ แต่แรงนะฮะ มีลั่นเข้ามาแล้วแล้วมีเจาะเกราะด้วยนะครับผมว่าปืนนี้โคตรโกงเลยนะครับ ใครอยากได้สุ่มเติมเพชรสุ่มก็ได้นะครับ สี่เก้าเก้าเพชรนะฮะ ต่อไปก็น่าจะของเก่านะฮะ อันนี้ อันนี้นะครับเป็นสำหรับสายฟรีนะครับไอวอลนะฮะ นี่นะครับ ไอวอลสำหรับสายฟรีนะครับ เป็นรูปหัวกะโหลกเขียวๆสีขาวๆแล้วก็มี เขียวๆขาวๆเหลืองๆเลยเนี่ยฮะ login ห้าครั้งนะครับ แล้วก็มีบัตร คูปองสายฟรีนะครับ login หนึ่งครั้งแล้วก็บัตร diamond นะฮะ login สามครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ นะฮะ แล้วก็ Free Fire นะครับ มีอัปเดตใหม่เมื่อ เร็วๆมานี้นะครับ ไม่ใช่มาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ มีอัปเดตมานะครับ ใครยังไม่ได้อัปเดตนะกดไลค์เลยรายงานตัวนะครับ ใครที่อัปเดตแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ อัปเดตก็ กดไลค์รายงานตัวนะครับ แล้วมีอีกนะครับ มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่มาใหม่นะครับ นะฮะ กิจกรรมมาใหม่ก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอ่อ Lucky Royale นะครับ เข้ามาใหม่เลยนะครับ นี่นะครับเป็นหมัดนะฮะ ก็มีหมัดนะครับ ไม้เบสบอลนะครับ ความสวยก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เหรียญนะฮะ แล้วก็ airboard แล้วก็ บัตรนะครับ ต่อไป นะครับก็เป็น skin เคียวนะครับ สวย เลยนะครับ สวยเลยแล้วก็มี skin รถนะครับเนี่ยครับความสวยก็ประมาณนี้ครับมี airboard นะฮะ มีกระเป๋าแล้วหนึ่งสองสามประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มีหัว เนี่ยครับเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับไม่มีอะไรมากนะครับ มารีวิวคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ ก็คลิปนี้ถ้าอยากถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับ คลิปนี้ถ้าถึงห้าไลค์ผมจะมาเล่น ตัวละครใหม่ด้วยนะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ